ครับพบกับ Step Rap by hockhacker นะครับเล่าเรื่องแร็พให้คุณเข้าใจง่ายนะครับวันนี้เป็น episode ที่ 15 แล้วนะครับ มาถึงตอนที่เป็นคำถามที่อยู่คู่กับ เพลงแร็พมานานมากๆนะครับนั่นก็คือ เพลงแร็พจำเป็นต้องใช้คำหยาบ ไหมนะฮะ เป็นสิ่งที่คู่กันอย่างที่ผมบอกก็คือ เพลงแร็พเนี่ยทั้งของต่างประเทศนะครับแล้วก็ ในประเทศไทยอย่างที่เป็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ มีเพลงที่มีคำหยาบ เยอะแล้วก็เพลงที่ไม่มีคำหยาบก็เยอะขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่า เอาฝั่งประเทศไทยก่อนละกันนะครับว่าปัจจุบันมีเพลงที่ไม่มีคำหยาบเนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าเรามีตลาดที่เปิดกว้างขึ้นนะครับมีตลาดที่ เรียกว่าเป็น mainstream นะครับเป็นกระแสหลักเนี่ยฟังเพลงแร็ปกันเยอะขึ้นเพลงฮิปฮอปในช่วงหลังๆก็คือจะค่อนข้างไปทางเป็นแนวป๊อปไปแล้วนะครับเป็นป๊อปที่อยู่ในกระแส mainstream นะครับ ฮิปฮอปเข้าไปตีป๊อปนะฮะกลายเป็นป๊อปแทนนั่นประมาณนี้ ซึ่งไอความเข้าไปเป็นกระแสหลักเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้องลดทอนเรื่องของคำหยาบลงนะครับแต่มันก็ยังมีบ้างนะครับคำว่า กูมึงหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังธรรมดานะครับแต่ว่าใน underground หรือว่าเป็นศิลปินอิสระเนี่ยก็การใช้คำหยาบก็เป็นเรื่องปกตินะครับถูกใช้กันจนเรียกว่าไม่ได้ โหดร้ายอะไรกันมากมายนะครับจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์แทนนะครับว่า เพลงที่มีเนื้อหาหนักเนี่ยคนจะไม่ได้มองแค่คำหยาบแล้วนะฮะคำว่าเนื้อหาหนักมันหมายถึงคอนเทนต์ที่มันเล่นในตัวเพลงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่หนัก ยกตัวอย่างถามว่าเพลงที่คอนเทนต์หนักแต่คำหยาบไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับคือเพลงอะไรก็อาจจะยกตัวอย่างประเทศกูมีนะครับคอนเทนต์หนักหรือว่ายกตัวอย่าง เพลงเหมือนมึงหล่อนะครับของน้องๆทีมMQT หรือว่าพวกแก๊งนั้นนะครับ ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาหนักแล้วก็ค่อนข้างเร้าอารมณ์แต่ว่าคำหยาบก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับรวมถึงอีกหลายๆเพลงที่ใช้ เนื้อหาหนักแต่คำหยาบไม่ได้เยอะนะแต่ว่าด้วยอารมณ์ด้วย feel มันทำให้รู้สึกมันหยาบนะครับหรือของLiberate the People เองนะครับก็มีคำหยาบแต่ว่าจริงๆเนี่ยนับจำนวนคำหยาบอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเนื้อหามันค่อนข้างหนักแล้วก็หนักหน่วงนะครับในแง่ของภาษานะครับ มากันที่เหตุผลว่าทำไมมันถึงมีคำหยาบกันบ้างนะครับ คือต้องดูจากฝั่ง ต่างประเทศนะครับจากที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยฮิปฮอปเพลงแร็พมันเกิดจากอเมริกาใช่ไหมแล้วก็ เรื่องของการดิ้นรนต่อสู้ของคนที่นั่นนะครับที่เขาเอาเพลงแร็พมาใช้ใน gangster rap เนี่ย gangster rap เนี่ยมันก็ทำให้มันเป็นเรื่องของการระบายความอัดอั้น ของแรปเปอร์ที่จะเล่าไปนะครับพอมันต้องระบายความอัดอั้นเนี่ยมันเลยทำให้ต้องหยิบภาษาที่มันดูรุนแรงแล้วก็มีน้ำหนักนะที่ทำให้ เรียกว่าตัวเนื้อหาของเพลงมันถูกบิวอารมณ์ขึ้นมาตามภาษาที่ใช้นะครับบางทีเราอยากจะ ทำเพลงแก๊งแต่ว่าใช้คำ ทั่วไปนะครับคำในภาษาสื่อสาร formal เรียกว่าเป็นคำปกติคำ ทั่วไปเลยทางการมันก็จะไม่ได้ได้อารมณ์แบบที่คำหยาบมันทำได้นะครับซึ่ง คำหยาบมันก็ เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันมันก็สามารถ เรียกว่าเราน่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวเพลงที่มีคำว่า explicit content เนี่ยหรือว่าที่เขาจะมีสัญลักษณ์ตัว E อยู่ก็คือเพลงที่มีเนื้อหาหยาบนะครับมันก็คือคำเตือนนั่นแหละ แต่สมัยก่อนนะครับอย่างในประเทศไทยเองเพลงแร็พที่มีคำหยาบก็คือของ ที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นเพลงของพี่ตั้มดาจิมนะครับ ตั้มดาจิมเนี่ยสมัยใต้ดินเนี่ยค่อนข้างมีคำหยาบเยอะมากๆยกตัวอย่างเพลงหอวยอนะหอวยอหอวยอเนี่ยคือสุดท้ายมันก็จะมีคำว่าเฮียเวนเย็ดเคนะฮะ กระแสหลักในยุคนั้นนะครับคือดาจิมทำเพลงหยาบถึงขนาดว่า เด็กๆในยุคนั้นจะโดนเตือนหรือว่าคนที่ ผู้ปกครองเนี่ยก็จะแบบต้องคอยระวังไม่ให้เด็กฟังเพลงดาจิมนะครับเพราะว่าจะมองว่าเป็นเพลงที่ไม่ดีนะครับมีคำหยาบคายแต่ว่า คนที่เข้าใจมันก็คือเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของภาษาที่เขาใช้เล่าออกมานะครับเลยหาเพลงคำหยาบเนี่ยได้ในแวดวง underground นะครับส่วนในกระแสหลักเนี่ยค่อนข้างยากมากๆที่จะปล่อยคำแบบนี้ออกไปนะครับไม่เหมือนในปัจจุบันที่มันสามารถแล้วนะครับที่เราฟังเพลงที่มีคำว่ากูมึงกันได้เป็นปกตินะรวมถึงในรายการทีวีผมว่ามันไปด้วยกันนะครับเรื่องของภาษา ก็ ตั้งแต่สมัยพี่ตั้มดาจิมเนี่ยที่ทำให้คำหยาบเป็นเรื่องอันตรายมากๆสำหรับเพลงการจะฟังเพลงแร็พนะครับมันทำให้ผู้ปกครองหลายคนค่อนข้างกลัวเหมือนกันว่าเพลงแร็พเนี่ยจะทำให้ลูกใช้คำหยาบนะครับซึ่งจริงก็เป็นเรื่องปกติที่เราก็จะคุยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับภาษาทั่วไปของการสื่อสารนะครับ ทีนี้ ใน คือต้องบอกว่าดาจิมเสริมนิดนึงว่าพี่ตั้มดาจิมเนี่ยจากที่ผมอ่านมาคือแกเคยโดนตำรวจไปหาด้วยนะครับเพราะว่าดันไปลงที่อยู่ไว้ในอัลบั้ม <laughs> ในเทปยุคนั้นนะครับแล้วก็ขายได้เยอะมากแล้วก็ตำรวจไปเยี่ยมถึงบ้านนะครับเรื่องของคำหยาบนี่แหละนะครับ จนปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับเพลงก็ทั่วไปนะฮะคนเราสามารถคิดเองได้แยกแยะเองได้นะครับว่า เราหยาบเพราะอะไรนะครับเหมือนกับ Rap is Now เหมือนกันนะครับที่เป็นกระแสอยู่ แล้วก็มีคำถามว่าบางคนบอกว่ามันไม่ชอบเลยมันหยาบเกินอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ที่คนเลือกนะครับเหมือนที่ Rap is Now บอกกับ คนดูมาตลอดนะครับว่าใครที่รับเรื่องของภาษาแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะครับมันคือเกม Rap Battle เนี่ยก็เรียกว่าก็ต้อง ทำใจไม่ต้องฟังนะครับใครที่รับไม่ได้จริงก็ไม่ต้องฟังนะครับไม่ต้องดูแต่ว่าใครที่เข้าใจแล้วก็เปิดใจกับมันได้แล้ว ก็จับมาแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารับกับคำหยาบได้แล้วแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ ขอบเขตหรือว่าความสร้างสรรค์แหละว่าจะเอาคำหยาบนั้นน่ะมาใช้ยังไงนะครับมันเป็นเรื่องของการเอามาใช้มากกว่าว่าใช้อย่างเหมาะสมหรือว่าใช้เกลื่อนเยอะเกินไปในหนึ่งท่อนของเพลงหรือของการแรปเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ปกครองท่านไหนหรือว่าน้องๆท่านไหนกำลังมีปัญหากับที่บ้านว่า ทำเพลงแรปไม่น่ามีคำหยาบเลยนะอะไรเงี้ยก็ลองอธิบายเขาดูนะครับว่ามันเป็นเรื่องของภาษาที่จริงๆเราอยากจะสมมติเราทำเพลงเนี่ยเป้าหมายเราคือคนรุ่นเดียวกันวัยรุ่นเลยแล้วก็เป็นเพลงที่พูดถึงเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีคำว่ากูมึงไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยผมว่ามันเรื่องปกติซึ่งเนี่ยจริงๆการพูดออกไปเดี๋ยวนี้ YouTube มันก็มีคือ YouTube เขาก็มีระบบตรวจสอบเรื่องของภาษาแล้วอะว่าแบบ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีเสียง มีคำหยาบมี rude word ที่เยอะเกินไปอะมันก็จะขึ้นแจ้งมาว่า ไม่แนะนำในการลงโฆษณาของสปอนเซอร์อะไรเงี้ยมันก็ทำให้โอกาสการได้รายได้ทางออนไลน์ของคนที่ทำช่องเนี่ยน้อยลงนะครับ ก็เป็นการสกรีนเรื่องของคำที่จะออกไปสู่สื่อเพราะว่าต้องบอกว่า YouTube เนี่ยเด็กใช้เยอะนะครับส่วนการฟังเพลงผมว่ามันก็เป็นปกติคือถ้าเป็นเพลงที่ปล่อยอยู่แล้วตามสตรีมมิ่งมันสามารถฟังแบบคำหยาบได้แต่ถ้าคุณเอาเพลงที่มีคำหยาบไปปล่อยตามคลื่นวิทยุที่เขามีหน่วยงานดูแลจัดการเนี่ยหรือไปออกทีวีหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการทำ clean version ขึ้นมานะครับนั่นคือการ ดูดเสียงหรือไม่ร้องท่อนนั้นหรือเปลี่ยนคำบางอย่างนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของคำหยาบในเพลงแรปนะฮะก็ใครมีคอมเมนต์ใครมีอะไรแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับใครที่ไม่อยากฟังแบบใน YouTube ก็มีในบน SoundCloud นะครับเข้าไปติดตามกันได้ Step Rap by hockhacker ผมเปิดเพจแล้วนะครับเข้ามา inbox หรือว่ามาคุยกันได้ทางเพจ Step Rap by hockhacker เช่นเดียวกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ